เอาทีนี้เราไปแลในเรื่องของการไปช่วยชาวบ้านที่เขาไม่มีไฟฟ้าใช้นะพี่บอกเกลียงนะโดยการไฟฟ้าค่ะก็ได้มีการทำพิธีส่งมอบพื้นที่โครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลปากมากอำเภอไชยาชาวบ้านทั้งแมท132ครัวเรือนก็ปลื้มแล้วค่ะมีไฟใช้กันแล้วค่ะ
ครับ อืม
รักตวานีค่ะดร.วชิราพร กาญจนาค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต3จังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานคณะกรรมาธิการพลังงานรวมกับนายโชคชัยแซ่นเงินค่ะผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายพิชัยชมพูพลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต6จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายชยันรัตน์รุ่งโรจน์วรารักษ์ในอำเภอไชยาแล้วก็มีหัวหน้าหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจผู้นำท้องถิ่นค่ะก็มารวมพิธีส่งมอบพื้นที่โครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในหมู่ที่7นะคะในพื้นที่ซอยน้ำตอกต้นเรือบินและก็ซอยบัวตุ้มที่ตำบลปากมากอำเภอไชยานี่แหละโดยมีชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้ารวมกันนัดเนียนแมทค่ะรู้สึกปลาบปลื้มใจและนะที่ว่าได้มีไฟฟ้าใช้กันแล้วค่ะ
อืม ครับทางด้านก็นายโชคชัยแสงเงินกับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานีแกบอกว่าโครงการนี้นะครับเป็นการขยายระบบเขตไฟฟ้านะครับให้กับประชาชนที่ห่างไกลไม่ได้มีไฟฟ้าใช้โดยความร่วมมือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอุทยานแห่งชาติเก่งกรุงนะครับหน่วยงานฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่ในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลยุทธศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทยเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับระบบสาธารณูปโภคโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้จำนวนทั้งหมดเนี่ย9,900,000 บาทนะครับเพื่อนำความเจริญสู่พี่น้องประชาชนห่างไกลจำนวน132ครัวเรือนครับได้มีไขว่คว้าใช้นะครับสร้างความสว่างไสวทุกครัวเรือนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับนะ ทางด้านก็ลุงสมชายเรืองรัตน์ครับอายุ74ปีแกบอกรู้สึกดีใจนะที่ได้มีไขว่คว้าใช้แล้วตัวเองก็อยู่ที่นี่มาแต่ปี 2527 นะครับคอยลุ้นทุกปีและว่าเมื่อไรค่อยมาค่อยมาจนวันนี้สิ่งที่เราคอยสำเร็จแล้วนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยผลักดันและก็ช่วยเหลือชาวบ้านโตนเรือบินและก็ซอยบัวตูมนะครับที่ปากมากชัยยานั่นเองครับอูนี่ใกล้จริงๆน้องยอม
ค่ะ อืม อืม โอ
บนนี้นะครับนะแต่บนนี้มักจะเจอเรื่องของปัญหาดินโคลนถล่มและก็น้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับ
้ อืมอ่า